นี่ครับผม รังผึ้งครับ ข้างๆผมเลยครับผม เห็นรังผึ้งไหมครับ โอ้โห นะครับอยู่ข้างบนนะครับผม เข้าไปเลยครับ ว้ามัว โอ้ครับมืดครับมองไม่เห็นครับ โอเคครับขึ้นข้างบนกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็ตีผึ้งเหมือนเดิมครับผม ก็ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบน ต้นไม้แล้วนะครับ ขึ้นมาโคตรเหนื่อยครับ ขอพักก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวเราก็ตีกันเลย ตอนนี้คือน้องๆกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ คือ ให้ลูกพี่ขึ้นข้างบนครับผมวันนี้ ทีแรกจะให้มันขึ้นนะครับ ความสามารถมันไม่ค่อยถึงนะครับ ผมต้องขึ้นมาเองนะครับ เพราะต้นมันจะไม่มีกิ่ง ข้างๆและ การตอกทอยผมก็ไม่ได้ตอกนะครับเพราะว่ามันต้นไม้ไม่ใหญ่มากไปนะครับ ถ้าต้นไม้ใหญ่ มากๆผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่เสี่ยงครับ ผมก็ขึ้นเฉพาะต้นไม้ที่ว่าผมขึ้นได้ โอเคครับผม ดูรังผึ้งกันเลย ดูนะครับผมเห็นกันไหมครับ มันจะ โรยตัวอยู่นะครับ นะครับ โอ้โหครับก็ดูก็เห็นเหมือนว่าจะสวยงามอยู่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือรอคบเพลิงอย่างเดียวนะครับผม ว่า จะโอเคหรือไม่ รังจะเป็นยังไงก็ไปลุ้นๆกันครับผม รังใหญ่นะครับรังนี้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะ ไม่แก่นะครับ ก็รังกำลังพอกินนะครับ
ผมตะก๊อกไปแล้วครับ
นะครับให้ดูน้องมันครับ นะครับอยู่ข้างล่างนะครับผม กำลังทำครบอยู่นะครับ นี่ครับมือวิ่งแห่ง มือวิ่งเก่งที่สุดนะครับในกลุ่มนะครับผม ตอนนี้ มาปฏิบัติการกัน3คนนะครับผม มีพันโบ้ พันปักพันอันนะครับแล้วก็ ช่างต้อมนะครับผม ช่างต้อมไม่ใช่พันครับเป็นช่างครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้รังครับประมาณ2 วานะครับผม ไม่อยู่ไกลนะครับ
หาเด็กไม่ให้สูง
อยู่ใกล้ๆไม่ได้อยู่ไกลนะครับ เพราะถ้าผมไม่ตีมีคนอื่นเขาตีนะครับ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วดูครับทางที่ผมขึ้นมา มันก็ประมาณนี้ครับ ต้นไม้จะ เลี้ยวๆขึ้นมาแต่ไม่มีกิ่งนะครับ กิ่งเล็กน้อยครับ ขึ้นยากพอสมควรครับผม รอลุ้นกันเลยครับ นี่นะครับผม ลมก็แรงนะครับ รังผึ้งผมไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ นี่ครับผม ดูกันเลยนะครับ ครับ สีควันเขานะครับ รังสวยครับผม นี่ครับ ขาวสวยครับผม เป็นไงล่ะครับช่างต้อมครับช่างต้อม สวยครับผม นี่ครับสีสวยเลยนะครับ ปทีนะครับขึ้นมาคนเดียว ไม่มีใครคือกล้องให้ครับน้องๆอยู่ข้างล่างหมดครับ ดูเลยครับ โอ้โห สุดยอดขนาดนี้ครับหัวน้ำนะครับหัวน้ำใหญ่นะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะครับ ดูนะครับ ทำงานของครึ่งนะครับ นี่นะครับผม
หัวแล้วนะเปิ่นบินหาล้มมาได้จะรับเองนี่เขาไม่พี่นะ เออมึงนั่ง
ครับดูนะครับ นี่ครับ ผึ้งอยู่ตรงนู้นนะครับใกล้ๆผมเลยครับ วันนี้แบบสุดๆนะครับ นี่นะครับผม เห็นรังผึ้งไหมครับ โอ้โห
มีแม่เข้าแล้ว
สวยงามมากเลยครับ
มีแม่เข้า
สุดยอดครับ นี่ครับให้ดูกันใกล้ๆหวันครับผมพี่น้องโอ้ย นี่ครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับตีผึ้งวันนี้ครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตตัดนะครับ ขึ้นมาคนเดียวนะครับขออนุญาตตัดนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับตอนตัดนะครับผม หรือว่าน้องอยู่ข้างล่างจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ดูฝ่ามือผมเลยครับ โอ้โห มันสุดยอดมากครับผมโอเคครับผมขอตัดนะครับ ก็ถ่ายแล้ว สรุปผลงานครับผม หัวน้ำก็ประมาณ1 ขวดหรือไม่ถึงนะครับประมาณ1 ขวดนะครับ รังอ่อนพอดีเลยครับขาวๆจ้วเลยครับอันทีก็ไม่ต้อง ขาวจ้วเลยครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดครับวันนี้ เจอรังอ่อนนะครับไม่แก่นะครับ ไงก็ชอบก็ฝาก ถูกใจให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นะครับอีกหนึ่งรังครับผม อยู่นู่นนะครับ โอเคครับรอชมใกล้ๆกันครับผม
มันจะกลายเป็นภาพดำขาวแล้วปี
ใบไม้ขวบหางเหรอกิ่งไม้ ดีขวบย้อยตั้งลุ่มให้นะ
เอาไปฮักแค่กะ
เขียนน้อยเนาะ
นะครับผม รังสวยมากครับผม นี่ครับ รังสุดยอดครับผม อาจจะ ไม่ค่อยได้ อันนี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้ที่วางกล้องไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากๆครับ โอ้ยเป็นอะไรที่สวยงามมากครับนี่ก็น่าจะเกาะอยู่ประมาณสัก20หน่อยๆนะครับ อาจจะไม่นานนะครับ โอ้ย อาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห สุดยอดอีกแล้วเด้อพี่น้อง ผึ้งรังงามๆครับ สุดยอดสุดยอดครับมานี่ สุดยอดหลายๆ เมื่อยคือเขาครับขึ้นมาข้างบน นี่ครับผม รังผึ้งครับ ข้างๆผมเลยครับผม สุดยอดครับสุดยอด เป็นไดครับเป็นไดสวยงามปะครับ สวยงามไหมครับผม รังนี้ก็ หลังอ่อนใช้ได้เลยนะครับไม่แก่นะครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตตัด นะครับ อ้าว กิ่งครับ โอเคครับผม โทษทีครับตอนที่
ปีนนี่นะแค่นี้นะ
ผม ตัด อาจจะไม่เห็นเพราะว่าที่มัน อะไรอ่ะ ยุ่งยากไปหน่อยนะครับมันไม่สามารถจะถ่ายให้ดูได้นะครับ ถ้า มีตังกว่านี้ผมจะเอากล้องตั้งไว้อีกข้างล่างอีกอันนึงแล้วก็ผมจะเอาขึ้นไปอันนึงเพื่อจะตัดไปสองที่นะครับ ก็ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยเด้อ นี่นะครับผม หลังจากที่ผมลงมานะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ หัวน้ำจะอยู่ในถุงนะครับถุงใหญ่นะครับ โทษทีครับไม่ได้เห็นครับ สุดยอดมากนะครับ ปะครับถ่ายให้หน่อย หลังสวยๆครับผม ยอดมากครับใกล้หน่อยอีกหน่อยครับ โอเคครับผมฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยเด้อ โอเคครับ